ฉันกลัวรถถังมันหัก
เป็นเสื้อหมด
เสื้อเบนซ์
เหรอ ไซเดอร์อ๋อแต่ก่อนเป็นอ้วก
ตัดเลยก็ได้เลย ได้ไม่เสียเวลา สวัสดีจ้า ลูกค้า รุ่นนี้เป็นเสื้อแฟชั่นคละไซส์ของสาวไซส์เล็กนะคะ
อืม
เป็นผ้าโพลี สามร้อยตัว
เอาเป็นว่าป้ายเขียวแล้วกันเนาะ
ป้ายเขียวป้ายเขียว ลูกค้าขอให้เปิดรีวิวมานานมากแล้วนะตั้งแต่ยังไม่ย้ายมาที่เนี่ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ย ไม่รู้
คือแบบไม่ได้เปิดสักทีอะวันนี้เปิดให้สักหน่อยมา พี่เจนไหวไหมสามร้อยตัว
ชิล
แพทบอกใครจะชิวก็ชิวไปอุ้ยวินเทจวินใจ
นี่จ้าป้ายห้อย
โอ้โหป้ายห้อย คือจะบอกว่ารุ่นนี้เขาจะเป็นเกรด A นะคะลูกค้าผ้าเนื้อผ้าเขาจะสะอาด สดใหม่นะคะเป็นไซส์ เอส เอ็ม แอล นะคะลูกค้า
พูดถึงก็อยากไปนวด
ผ้าสะอาดเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยแล้วก็จำนวนตัวได้เยอะมากนะคะเนี่ยป้ายห้อยอีกแล้วพี่คือป้ายห้อยคือยังไม่ได้ใส่นะคะ อุ้ยดูดิ เป็นผ้าบางนะคะเป็นงานรวมผ้าบางจะเป็นผ้าพวกโพลีชีฟองมีเนื้อกีฬาปนบ้างนิดหน่อยเนื้อกีฬาก็คืออย่างนี้ เนื้อกีฬาจะเป็นแบบนี้นะคะ
เสือกำลังกายอ่ะ
อ่าเป็นบางๆแบบนี้เห็นไหมคะ เป็นผ้าบางๆเบาๆใส่สบายๆ ผ้าโพลีผ้าชีฟองจะเป็นรวมผ้าบางนะคะ พี่เจนไหวไหมเดี๋ยวจะให้หนู
ไม่ใช่
ลม
ลม
อ๋อ
ก็ดูดิ
แต่อยู่ตรงเนี้ยก็โดนหนูไงถ้ามันมาอยู่ตรงเนี้ย
ลมแรงลมแรง เนื้อผ้าบางเบาใส่สบายนะคะขายง่ายมากต้นทุนจะถูกมากเลยนะคะลอง ลองหารดู สองพันสอง หารสามร้อยดูลูกค้า
หมุนดิหมุนดิ ไม่ได้ ไม่มีอะไรมีตัวอะไร ไม่ได้ เปิดให้มันสายเปิดให้มันสาย
ไม่
เคยนับได้ถึงสามร้อยสามสิบตัวเลยนะ อืมเคยนับได้ถึงสามร้อยสามสิบตัวเลยนะรุ่นเนี้ย ผ้าบางนะคะเขาได้จำนวนตัวเยอะเป็นแฟชั่นนะคะของผู้หญิงนะ
ตัวนี้สวย
สวยนะคะเป็นงานที่ขายดีมาก ลูกค้าบอกว่าไม่เห็นรีวิวเลยนานแล้วก็เลยจัดให้สักหน่อยใครรับรีวิว จัดได้เลยไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่นะคะ ใครที่อยากได้กระสอบใหม่สั่งได้เลยคือของลงเยอะดูดิเป็นแฟชั่นสวยๆน่ารักน่ารักนะคะผ้าแบบบางๆ ผ้าสะอาดนะคะเพราะเขาเป็นเกรด A นะ สะอาดโพลีชีฟองบางๆพี่หน้าร้อนเหมาะ เหมาะกับอากาศหน้าร้อนเหลือเกินตัวนี้เลื่อมนะคะ สวยๆเลยคัดแยกทำกำไรกันได้ตัวนี้ลูกไม้สวย
เฮ้ย
ใกล้หน่อย
วาย ทูเคมากเลยอ่ะ
ใหม่เลยขาวจั่วเลยนะคะ
The Not Fresh
เกรด A บอกเกรด A พี่ไม่ ไม่มั่วเกรดแน่นอนนะคะ เนี่ยสวยๆเลย ใครรับรีวิวได้ทุกตัวนะคะอุ้ย สาวๆไซส์เล็กไซส์น้อยไซส์ S M L ไม่เกิน เอ็กซ์ แอล นะคะ จัดรุ่นนี้ได้เลย หรือจะสั่งเป็นงานสาวอวบที่เริ่มไซส์ เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปก็มีนะคะป้ายนี้เลยเหมือนกันเลยราคาเดียวกัน ดูดิสวยๆเลยใหม่ๆเลยจ้า เห็นไหม เห็นไหมล่ะ บอกแล้วดูสิเซ็กซี่เซ็กซี่มีทุกแนวนะคะลูกค้าจ๋า ใครอยากได้งานเกรด A
เจนอันนี้เป็น bodysuit
ต้องเอารุ่นนี้ เป็น bodysuit ก็มีเห็นไหม
น่ารักว่ะ
เป็นรวมแฟชั่นนะคะพี่
แบบเซ็กซี่
กระสอบหนึ่งคือสามร้อยตัวเลยนะ
มีหลายงานนะเนี่ย
เออมันแบบ
หลายแบบค่ะไป
สวยอะ ผสมผสานนะคะเป็นงานแฟชั่น พี่เมฆเอาเสื้อให้หน่อย แมสต้องอยู่ในเสื้อฝุ่น
หนาวเหรอ
ฝุ่นฝุ่น สวยๆเลยทุกคน
ไม่แยกไม่ออกเลยอะสีเสื้อมุกกระสิก <laughs> สีฟ้าเหมือนกันไง
ต้องไปไวหน่อยนะเพราะว่าจำนวนมันเยอะ
เออเออ
ขอไปไวหน่อยนะพี่อุ้ยทอมมี่พี่เจน thank you
ชอบมือ
มีแบรนด์ด้วยนะลูกค้ามีแบรนด์ด้วยนะ
นี่ตัวนี้น่ารัก ตัวนี้น่ารักจริงว่ะดูดิ
จริงงานสวยขายดีมากเลยนะรุ่นเนี้ย
น่ารักมากเลยอ่ะลูกค้า
แต่จะบอกว่าสินค้าเข้าเข้าเยอะจริงๆรอบที่แล้วเข้าเท่าไหร่วะ อ่า
สามสิบกว่า
อุ้ยแปดสิบมีอ่ะเออ
แปดสิบ ไม่หมายถึงว่ามันหลายมันเราลงของไงมาทีสามสิบ
ใช่มาทีนึงแบบ แปดสิบลูก มาเยอะนะคะ ใครอยากสต็อกทักเลย เป็นสินค้าที่ลูกค้าสั่งซ้ำเยอะนะคะ รุ่นนี้ลูกค้าสั่งซ้ำเยอะซื้อซ้ำเยอะนะ คัดหัวผ้าทำกำไรสบายๆเลยค่ะผ้าสะอาดๆแบบนี้ มือมงมือใหม่ อยากหารายได้พิเศษรายได้เสริมเอ่ออยาก ได้ต้นทุนต่ำๆเนี่ย ทุนไม่ถึงสิบบาทนะคะ มี under ด้วยเห็นปะ
ครับชีอิน
อุ้ยมี crop ด้วย เป็นรวมนะคะเป็นรวมหนึ่งกระสอบคือจำนวนตัวไม่ต้องพูดถึง ใหญ่โตมาก ขาวจั๊วเลยอ่ะดูดิ ไม่ใช่ผ้า
นี่พี่เจนว่าหนูขาวเหรอ
คือมีหลากหลายแนวนะคะ แบบละตัวอุ้ย
พี่เจนว่าหนูขาวเหรอ
อดีต เนี่ยมันจะติดเนื้อกีฬาเป็นผ้าบางมาแต่ก็คือเป็นแบรนด์อ่ะดูตัวนี้เป็น เป็นงานเนี้ยลูกค้า เห็นไหม งานหรูงานดีนะคะ
ปวดหลังว่ะ
สองพันสองร้อย คุ้มมากนะคะสามร้อยตัวสามร้อยยี่สิบ สามร้อยสามสิบ
อืมเดี๋ยวเพชรไปขายละ
อยู่ก็ปวดหลัง
เอาไปเทเอาไปกองเอาไปไลฟ์สดเอาไป ขายตะลงตลาดได้หมดพี่จ๋าอันนี้คือไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะแยะเลย มันเป็นผ้าที่แบบ ไม่ไม่ได้รีดเยอะอะเนาะแบบง่ายนะคะคือบางทีเอาไปเทได้เลยเนี่ยผ้าบางๆผิวๆนะคะอุ้ยน่ารักว่ะตัวนี้ สีเขียว ช่วงนี้อากาศร้อนๆพี่ผ้าบางๆเนี้ยขายดีมากนะคะ
อืมมาอีกแล้วเพชร นินจินจา รวยเองวะ
เพชรสวยๆเลยจ้าดูสิ
อันนี้มัน ใส่ไป ใส่ไปแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย
มีทั้งแบบเนาะ
พี่เจน ใส่ไปแล้วจะเป็นยังไงเนี่ย
ใส่นี่ข้างในไงเสื้อกล้ามข้างใน
ไม่รู้หมายถึงว่าตรงเนี้ยเอ้ยแต่มันก็ไม่ได้คันนะมันสวยเป็นดีเทล
สวย สวยผู้ดี เนี่ย พนักงานออฟฟิศได้นะคะใส่เที่ยวอะไรได้หมดเลยออกทุกแนวเลยนะคะ ผ้าสะอาดมากเลย ผ้าบางเลยอะ พี่เจนไม่น่าเอาออกเลย เพราะพี่เจนจะก้มเยอะพี่เจนเอาออก
อ้าวปกติขึ้นมาแค่นี้ออกให้หน่อยออกให้หน่อยถูกแล้ว
อ่ายังไม่มันยังไม่ได้ขึ้น เยอะนะ แต่เจนจะก้มเยอะ
โอ้ไม่เป็นไรหรอกคิดซะว่าซิทอัพไป
เอ้ย โชว์โชว์
สงสารหลังอะดิ
มูพูด
โอ้ยมันก็ไม่ได้แก่ขนาดนั้นหรอก
มูพูดอะไรเนี่ย
หลังก้มเยอะ ใครเอาตัวรีวิว จัดได้เลย สวยเลย ดูดิ ลายเสือก็มี งานดูดีนะคะ งานดีเทลหรูหรา งานทำราคาได้ ลูกค้าประจำนี่สั่งทีละสามกระสอบสามกระสอบนะ งานขายง่ายคุณพี่ งานไม่ต้องคิดเยอะ ต้นทุนต่ำกำไรดี อุ้ยตัวนี้ดิ เนี่ยผ้าบางๆนะคะ พี่น่ารัก summer เนี่ยลูกค้า ใส่ summer ได้เลยเนี่ย ขายช่วงหน้าร้อนเนี่ย
ยังไงวะ
<laughs> จัดส่งไม่ถูก
อย่างนี้แล้ว
เออเป็นเป็นเสื้อคลุมตัวยาว
ตีตี
Forever ผ้าชีฟองบางๆนะคะ
อืม
โอ้ย
ถ้าอย่างเงี้ยใส่สบายนะหน้าร้อน
เออเนี่ยออกแนวแบบ หรูหราหรูหรา ทำราคาได้ดีนะจ๊ะ ไม่ค่อยได้รีวิวนะพี่นี่แบบ เพิ่งจะได้รีวิวนี่แหละตั้งแต่ย้ายมา เกือบสองเดือนแล้วมั้งเรา ใครจะเอาตัวรีวิวทักมานะคะ สวยอะเหมือนมีแฝดเลยนะตัวเนี้ย เป็นเป็น
เดี๋ยวว่าจะคิดเดี๋ยวว่าปวดหลังเลย
ปวดหลังละ
เออ อะไรวะ
จำนวนตัวมันเยอะนะคะ
อะไรดูวะปวดหลังได้ไงวะ กินเค็มวะ
ใครอะ
เออจอดขายของวะ
ร้านไก่ทอดอ่ะ
ล็อบตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
อืม อุ้ยเนี่ย ดูผู้ดีคุณนายไฮโซ คัดหัวหัวเลยพี่คัดหัวหัวร้อยตัวขายตัวละ แปดสิบบาทเงี้ย ก็แปดพันแล้วนะ กระสอบหนึ่งได้ตั้งสามร้อยตัวนะคะ
อุ๊ยตัวนี้น่ารักมาก
หางขายยี่สิบสามสิบก็กำไรตั้งแต่หัวแล้วพี่
ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
มีไม่ไม่มีไม่ไม่ ไม่มีลูกค้าที่แบบ ซื้อไปแล้วขายไม่ได้เลยนะ ขายได้ทุกคนนะคะ
จอดคุยโทรศัพท์พี่เจนไม่ได้ขายของ
คืนทุนไว อืมคืนทุนเร็ว เห็นกำไรเร็วแน่นอนนะคะ สวยเหมือนเดิม งานเป็นแบบ แฟชั่นแฟชั่นนะคะ
แฟชั่นแฟใจ
ผ้าไม่หนาเลยใครชอบความผ้าบาง ต้องเอารุ่นนี้
เฮ้ยอันนี้เป็นแบบ
ออกผ้าบางนะคะ ผ้าบางใส่สบายไม่ร้อน
อันนี้เป็น detail น่าจะโชว์หลังแหละ
อืมน่ารักเนี่ย
ไม่ได้ติดกันไม่น่าแต่มันน่ารักมากเลย สีนี้ไปใส่กับเสื้อกล้าม
อุ๊ยเสื้อคลุม
ข้างใน
สวยมากเลย ใครเอาตัวรีวิวส่งฟรีไปเลย
อันนี้เก๋มากเลยอ่ะ ดูดีว่ะ
ส่งฟรีเหมือนเดิม
ดูผู้ลากมากดีมากเลยอ่ะอันเนี้ย
เออดูดีมากเลยอ่ะ ใคร
เลิกงานแล้วห้าโมงแล้ว ห้าโมง
พี่เมฆเลิกงานละ
ห้าโมงครึ่งแล้ว ไปอะไร
แอนนาเทเลอร์
เนี่ยสวยนะดูดิ
แพงอ่ะ ดูแพงอ่ะ
เนี่ยดู detail อ่ะลูกค้า คืออยากจะบอกว่ารุ่นเนี้ยเอาไป up ราคาได้ดีเพราะว่าเขาจะชอบมี detail สวยๆเก๋ๆเหมือนแบบ ทำราคาได้อ่ะพี่เนี่ยเห็นปะ เขาจะมาแบบเออ
ถอดเพชรไปให้หน่อย
เขาจะมีตัวทำราคานะคะแม่ค้าไลฟ์สดบางคนโอ้โห
โอ้ยผ้าซิลตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
สั่งทีละสามกระสอบ อืมคัดหัวเอาอะ ไลฟ์แต่หัวนะคะกำไรเน้นๆ กำไรเน้นๆ ลายสวย น่ารักเนอะ จำนวนตัวแบบโอ้โห คัดยังไงก็กำไรพี่จ๋า ได้ไหมเธอ <laughs> หาหาหาทรงไม่เจอ
ฮะ มันจะเป็นปีกๆแถวนั้นแหละ
เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียน้อยนะคะ ฉันจะทำยังไงขากล้องฉันดีอ่ะ ต้องไม่ต้องเห็นขากล้อง
ตัดขาก็ออก
ไปหาซื้อขากล้องใหม่ เฮ้ยน่ารักอ่ะผู้ดีอ่ะสีนูดนูดเนาะ
สีนี้สวยมากเลยอ่ะ
บอกแล้วว่ารุ่นเนี้ยเอาไปอัพราคาได้ดี สวยผู้ดี ออกแบบหรูหรานะคะออกงานแบบ สวยเก๋ๆสวยแพง นี่เชิ้ตเสือตัวนี้สวยมากนะผ้าชีฟองป้าเธอ เรียกผ้าอะไร
ชีฟอง
เชิ้ตลายงูใช่ลายเสือเนี่ยดูดิ
งู
นะเนี่ยพี่ ผ้าบางๆอย่างเงี้ย
หอมแก้มกันพี่เจนดู
ผ้าชีฟองบางๆอ่ะ
เอ็ม วีพี่เจน
ผิวๆนะคะผ้าผิวๆเบาๆ เนี่ยค่ะ ผ้าผิวๆเบาๆหน้าร้อนน่ะลูกค้าถามหาผ้าแบบนี้เยอะนะคะ คือ ขายง่าย ใส่สบายไม่ร้อนเนี่ย เนี่ยชีฟองบางๆอะค่ะ ไม่ใช่บางจนแบบ จนขาดนะพี่ไม่ใช่ไม่ใช่บางอย่างนั้นนะคือชีฟองบางอะค่ะ เนี่ยน่ารัก ลูกนึงเนี่ยสามร้อยกว่าตัวพี่คัดหัวหัวพี่คัดเอาหัวหัวเลยสักร้อยตัวเนี่ย
ชิโนริตัวนี้สวยมากเลยอ่ะ
ขายตัวละ แปดสิบบาทอย่างเงี้ยก็กำไรแล้วดูดิ
ป้ายห้อยป้าชิโนริตัวเนี้ย
ลายชิโนริ
อะไรอ่ะพี่เจนทำไมต้องเรียกหนูอ่ะ พี่เจนจะเรียกแบบนี้ออกสื่อไม่ได้นะ
<laughs> เซ็กซี่มากตัวนี้โอ้โห
ไม่หนูใส่พี่เจนขาใส่ได้เปล่าขาหนูอะ
ตัวนี้มันเป็นของ เอช แอนด์ เอ็ม เธอ
ถึงว่าผ้าดีมาก
เอช แอนด์ เอ็มลายชิโนริ ใครเอากระสอบนี้ได้ทุกตัวสวยๆเก๋ๆเอาไปขายกันเลยพี่
ชิโนริ
เผื่อใครเขาหาเสื้อผ้าไปเที่ยวสงกรานต์กันนะเผื่อใครเขาหาซื้อเสื้อผ้าแบบใส่เที่ยวสงกรานต์
สีเขียวนี่ดูดีอะไรเลย ล็อบ เอช แอนด์ เอ็มกับล็อบเนี่ยผ้าเดียวกันนะจริงๆมันมันเป็น
อืม เนี่ย
เครือเดียวกัน
เธอ
ล็อบ
เชิ้ตก็สวย
อ๋อมันเป็นเชิ้ต X เอชแอนด์
เนี่ย
เอ็ม X กับอะไรไม่รู้เนี่ย
เออ ชิโนริสวยๆอืมใส่เข้าวัดทำบุญ
X กับอะไรอ่ะ บุญบาป
วินเทจวินใจ
ไม่ได้วัดร้อน
ร้อนมากปะ
อุ้ยน่ารักเลยตัวนี้ไนกี้อ่ะ
เฮ้ยเออน่ารักอะ
นี่ สวยๆเลยนี่ใส่แบบ เที่ยวทำบุญนะคะ ดูดิ จะบอกว่าแบบมันมันดูผู้ดีอ่ะพี่ เห็นไหมคะนี่ก็เป็นลูกไม้แบบ ดูผู้ดีอ่ะดู detail เห็นป้ามีซิปหลังเงี้ยก็คือที่ชอบพูดว่าตัวเนี้ยเขา up ราคากันได้ดี คัดหัวหัวจริงๆหัวหัวสวยๆขายสักตัวละร้อยอย่างเงี้ย ได้สมมติ ขายตัวละร้อยยี่สิบตัวเนี่ยก็คืนทุนแล้วนะ ที่เหลือขายเท่าไหร่ก็ได้แล้วอะ ห้าสิบก็ได้แปดสิบก็ได้แล้วแต่แล้วนะคะ
วิตัวนี้น่ารักจังมีโบด้วย
อืม ตัวสวยๆเนี่ยตัวที่เป็นผ้าชีฟองอ่ะพี่ลายดอกลายเสือลายอะไรอ่ะสวยๆอ่ะ ชีฟองสวยๆขายตัวละร้อยอย่างเงี้ย ได้นะ
วิต้องออกวินเทจมากเลยตัวนี้
อืม ลายวินเทจลายอะไรอย่างเงี้ยขายตัวละร้อยตัวละร้อยนะ คืนทุนแป๊บเดียว นี่ดูดิเนี่ยลูกไม้อย่างเงี้ยขายได้ ลูกไม้เห็นไหมคะลูกไม้สวยๆแต่เขามีซับนะ ความลูกลูกไม้ของเขาก็คือมีซับนะพี่เห็นไหมคะเขามีซับข้างในอย่างเงี้ย คือทำราคาได้แบบดีอ่ะเนี่ยลายดอกเงี้ยชีฟองลายดอกสวยๆอย่างเงี้ย ลูกค้าประจำนะเอาไปไลฟ์สด สวยๆเลยตัวละร้อยตัวละร้อยเนี่ยลูกไม้มาอีกแล้วเธอของความลูกไม้มีซับใน เนี่ยเห็นไหมคะ ลูกไม้สวยๆมีซับด้านใน เอาไปอัพราคาได้เลย จริง
อุ้ยตัวนี้
ตัวละร้อยตัวละร้อยอะเนาะหัวหัวเนาะ โอ้ยตัวที่
ลูกคุณมากเลยอ่ะ
สวยมากเนี่ยตัวละร้อยใครจะไม่ซื้อนี่ฉันซื้อมาตั้งร้อยเก้าสิบนะเนี่ยไอ้ที่ฉันซื้อมาใส่ทำบุญโกดัง
ลูกคุณมาก ใส่อะไร
นะไอ้คออย่างเงี้ย เนี่ยพี่
ขอเจ้า ขอแบบลูกคุณอ่ะ
เออ เนี่ย
คุณหนู
ดูออกไหมวางดีๆให้หน่อยดิมันไม่เห็นทรง อืมเนี่ย เข้าวัดทำบุญคุณหนู คุณหนูไฮโซ สวยๆ รุ่นนี้ขายง่ายนะคะ เนี่ย ผู้ใหญ่ก็ได้พี่ผู้ใหญ่ก็ได้น้องๆวัยรุ่นก็ได้มันขายได้หลายวัยนะคะ อ๋อขอเป็นไซส์แบบ S M L X L ไม่เกินนี้ ถ้าสำหรับรุ่นนี้นะ คัดคัดหัวหัวเลยพี่ หัวได้ร้อยตัวนี่ก็กำไรแล้วที่เหลือพี่กองไปตัวละยี่สิบสามสิบก็ได้โอ้ดูดิป้ายห้อย สบายสบายจ้ะอุ้ยฉันชอบผ้าอย่างเงี้ยเธอ
ถ้าเด้ง
เออผ้าแบบ
เด้งเด้ง เอลเธอเด้ง
ผ้าบางๆเด้งๆอ่ะพี่
เด้ง อ่ะเด้งให้ดูหน่อย
คืออย่างที่บอกว่ามันเป็นรวมผ้าบางรุ่นนี้ไม่ร้อน
อันนี้ก็น่ารัก
โอ้ดูดิ
วาย ทูเค นะ
หรูมากหรูหรามาก ลูกค้าชอบความหรูหราของของงานนี้นะ บอกเลย ลูกค้าที่สั่งไปอ่ะชอบทุกคนสั่งซ้ำทุกคนนะคะ ไม่เชื่อต้องลองนะคะดูดิหรูหรา ดูน้องเสือตัวนี้ดิชีฟองบางๆลายเสือนะคะเห็นไหม Banana Republic ด้วยตัวเนี้ย เนี่ย ผ้าชีฟองบางเห็นไหมคะ ชีฟองบาง ของ Banana Republic เห็นปะ เอ็กซ์ เอส นะตัวเนี้ย
พี่เจนทำไมทำตาจะหลับแล้วเมื่อคืนไม่ได้นอนหรอ นอนน้อยแต่นอนนะ
ขายง่ายพี่ใครจะเอากระสอบรีวิวส่งให้ฟรีไปเลย
วิหิวขนมเลยอะ สีชมพูเนี้ย
ไม่ได้รีวิวบ่อยๆแล้วนะนานๆรีวิวให้ทีนึงนะคะ
เด่นอะไรขนาดนี้วะ
ชมพูแดง
อู้วิตเตอเรียมายันเชิ้ตวิตเตอเรีย
Victoria Victoria Secret
วิตเตอเรียซีเคร็ต ผ้าแบบ
สวยๆเนาะ
วิตเตอเรีย
นี่ก็น่ารักนะ ผ้าชีฟองเยอะนะ ชีฟองกระสอบเนี้ยใครจะเอาอุ้ยน่ารักเธอดูดิ ลูกคุณหนูมาก น่ารักน่ารักเลย รีวิวกี่ทีก็ สวย
อืมไอ้เส้นใหญ่มัน
<laughs> เนี่ยคุณนายไฮโซโบใหญ่
ทำไงวะเล
หรูหรา
ผูก
ฮารุฮารา
โอ้
ชอบอ่ะเธอ อุ้ยนั่นลายเสือเหรอ
อืม
วางก่อนเธอวางก่อน นี่อ่ะเอาป้ายมาอุ้ยป้ายอยู่ไหนอะ
ได้แค่นี้เอาหน้าป้ายเขียวแล้วกันเนาะลูกค้า
อ่ะ ใครจะรับแคปหน้าจอได้เลยนะคะ สองพันสองร้อย บาทจ้าได้ทุกตัวเลย